'Cause you are the only one.
GuSu Land ดินแดนแห่งความรัก GuSu Land สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ที่ติดตามรับชมช่อง GuSu Land ค่ะ เจอกันในช่วงของวันที่ 26 มกราคมนั่นเองนะคะ วันนี้ก็เป็นวันอังคารดีๆ อีกหนึ่งวันค่ะ อากาศก็อบอุ่นขึ้นแล้วนะคะ แต่ว่าเราก็ยังคงต้องเฝ้าระวังสถานการณ์วิกฤตไวรัสโควิด -19 กันต่อไปค่ะ วันนี้แอร์ก็มาอัปเดตข่าวกันเหมือนเดิมนะคะ เซียวจ้านแล้วก็หวังอี้ป๋อค่ะ วันนี้เริ่มต้นที่ข่าวคราวของหวังอี้ป๋อกันก่อนเลยนะคะ ขอแสดงความดีใจกับหวังอี้ป๋อด้วยนะคะสำหรับการได้รับรางวัล 2 รางวัลด้วยกันค่ะ
湖南台2020 年度优秀员工候选名单，年度艺人
ไม่ว่าจะเป็นรางวัลศิลปินแห่งปีนะคะ
王一博。
大家好，我是WangYibo，
และทีมงานยอดเยี่ยม
非常开心今天能够获得这个殊荣，
ของสถานีหูหนานค่ะ
祝大家新的一年平安快乐。
อี้ป๋อนะคะก็กล่าวทักทายด้วยค่ะ แล้วก็อวยพรในช่วงของเทศกาลตรุษจีนปีใหม่นะคะ อี้ป๋อบอกว่าฮัลโหลทุกคน ผมหวังอี้ป๋อนะครับ ผมรู้สึกมีความสุขมากๆที่ได้รับรางวัลนี้ และผมก็ขอให้ทุกคนมีความปลอดภัยและมีความสุขในช่วงของปีใหม่นะครับ แล้วก็สำหรับรายการ Day Day Up นะคะในวันที่ 31 มกราคมที่จะถึงนี้ค่ะ ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับกฎหมายนะคะเรื่องราวของเจ้าหน้าที่ศาลนะคะ พี่น้องเทียนแต่ละคนก็รับบทบาทแตกต่างกันไปค่ะ ระหว่างอีปอของเรานะคะ ก็รับบทบาทเป็นตำรวจนะคะ อย่างที่เราเห็นค่ะ ก็มีการฝึกซ้อมร่วมกับตำรวจด้วยนะคะ มีอีปอก็ดูเท่อีกแล้วนะคะสำหรับในชุดเครื่องแบบตำรวจค่ะ ดูหล่อมากจริง ๆนะคะเราก็รอดูกันต่อไปค่ะในสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะคะวันที่ 31 มกราคมค่ะหวังอี้ป๋อกับบทบาทของตำรวจนะคะ และในช่วงวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่ก็ประทับใจกันไปนะคะสำหรับคุณหวังลี่หงกับการมาออกรายการ Day Day Up นะคะนี่มีสอนนะคะพี่น้องเทียนให้ร่วมร้องเพลงกันด้วยนะคะเขาเป็นอะไรที่น่ารักมากๆเลยนะคะแอดว่าอี้ป๋อร้องผ่านนะคะสำหรับเพลงที่คุณลีฮอมสอนค่ะคุณหวังลี่หงนะคะยังมีกล่าวชื่นชมหวังอี้ป๋ออีกด้วยนะคะ บอกว่าเขาที่ได้ชื่นชมอี้ป๋อเนี่ยในอินสตาแกรมของเขานะคะ ว่าเด็กคนนี้นั้นสุดยอดนั้นเขาพูดออกมาจากใจของเขานะคะ
然后他自己加上他的努力跟他的天分，我相信他自己的路
เขาไม่ได้แบบว่ายกยออะไรทั้งสิ้นค่ะแต่เขาบอกว่ามันคือความจริงเขาบอกว่านี่มันเป็นสิ่งที่ออกมาจากใจของผม
就像他的歌一样，会走到自己的终点。感觉都不好奇啊，太好了，
เพราะว่าเขายังเด็กแล้วก็หล่อมากๆมีความสามารถที่หลากหลาย
我捡个漏啊！我太好了啊！
นอกจากนี้เขาก็ยังมีความคิดสร้างสรรค์อีกมากมาย และเขาก็ยังทำงานหนักมากๆด้วยพรสวรรค์ของเขาเอง ก็ดีใจด้วยค่ะหวังอี้ป๋อนั้นเป็นที่ชื่นชมนะคะถ้าหากว่าศิลปินรุ่นพี่ที่ทำงานด้วยนะคะก็จะมักจะกล่าวชื่นชมหวังอี้ป๋อกันอยู่เสมอๆเลยนะคะพูดถึงรุ่นพี่ในวงการอย่างคุณหวังลี่หงไปแล้วนะคะที่มีความประทับใจหวังอี้ป๋อนะคะ มาถึงความน่ารักของหวังอี้ป๋อที่ทำให้คุณหวังต้าลู่ประทับใจด้วยนะคะเมื่อครั้งที่ไปออกรายการ Day Day Up ค่ะอย่างในคลิปนี้ค่ะเขาก็ถามด้วยนะคะบอกว่าเรารู้มาว่าหวังอี้ป๋อนั้นได้นวดให้คุณใน EP ที่คุณไปออกรายการ Day Day Up ใช่ไหมแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ คุณหวังต้าลู่ค่ะก็บอกว่าตอนแรกผมก็เขินอะไรแบบนี้ครับผู้กำกับก็ขอให้ผมทำแบบนั้นให้เขาด้วยเหมือนกันแต่หลังจากนั้นเราก็สนุกกับมันครับ อี้ป๋อนั้นเป็นคนขี้อายแล้วก็น่ารักครับนั่นก็เป็นคำพูดของคุณหวังต้าลู่พระเอกจากซีรีส์ The Wolf หมาป่าจอมราชันนั่นเองค่ะ ต้อนรับเทศกาลตรุษจีนปีใหม่กันนะคะสำหรับหวังอี้ป๋อค่ะเมื่อวานนี้มินิเมดนะคะก็มีอัพคลิปหวังอี้ป๋ออวยพรช่วงเทศกาลตรุษจีนปีใหม่ด้วยนะคะ อี้ป๋อก็บอกว่าฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนผมพรีเซนเตอร์ของมินิเมดหวังอี้ป๋อปีใหม่ก็ต้องกินดีดื่มดีเริ่มปีใหม่สุดมงคลจะถึงตรุษจีนแล้วทุกคนทานดินเนอร์ใหม่กับครอบครัวหรือยังครับอย่าลืมกินดีดื่มดีกับมินิเมดนำมินิเมดขวดอวยพรเริ่มต้นปีใหม่ในมื้อเย็นของบ้านคุณแบ่งปันให้ทุกคนนะครับและอี้ป๋อก็อวยพรช่วงเทศกาลปีใหม่ด้วยนะคะว่าขอให้ทุกคนในปีใหม่นี้สมปรารถนามั่งมีมีความปลอดภัยค่ะ อาเรียลในอุ้ยป๋อนะคะก็อัพภาพหวังอี้ป๋อภาพนี้ด้วยนะคะ ต้อนรับเทศกาลตรุษจีนปีใหม่ค่ะ แล้วก็วันนี้ชุนเจิ้นในเว่ยป๋อค่ะก็อัปเดตภาพของหวังอี้ป๋อภาพนี้ด้วยนะคะเพื่อเป็นการอวยพรช่วงของเทศกาลตรุษจีนและก็ปีใหม่ค่ะยังไม่หมดนะคะสำหรับสปอนเซอร์ของหวังอี้ป๋อค่ะอย่าง KFC ก็มีอัปเดตด้วยเช่นเดียวกันเมื่อช่วงของวันที่ 24 ที่ผ่านมานะคะ รวมถึงรถยนต์ Audi ด้วยค่ะ
2020 TMEA 腾讯音乐娱乐盛典年度人气数字单曲《肖战光点》。
ขอแสดงความยินดีกับเซียวจ้านด้วยนะคะกับรางวัล Digital Single ยอดนิยมแห่งปีค่ะสำหรับเพลงกวงเตียนนะคะหรือว่า Made to Love ค่ะ จากงาน Tencent Music Entertainment Award 2020 นะคะถึงแม้ว่าจะไม่ได้ไปรับรางวัลด้วยตัวเองนะคะเซียวจ้านมีกล่าวขอบคุณด้วยนะคะ บอกว่าสวัสดีครับผมเซียวจ้านขอบคุณ TMEA ที่ได้ให้การยอมรับและให้กำลังใจกับผมหวังว่าในอนาคตจะสามารถนำผลงานที่ดียิ่งขึ้นมามอบให้กับทุกคนนะครับและผมขอสวัสดีปีใหม่ทุกคนล่วงหน้าครับขอแสดงความดีใจกับเซียวจ้านด้วยจริงๆค่ะสำหรับเพลง Made to Love นะคะกวาดรางวัลทุกสถาบันจริงๆค่ะและวันนี้ค่ะก็มีการประกาศผลรางวัลจากไปตู้ Entertainment ด้วยนะคะ ในเว็บปอค่ะก็มีโพสต์แสดงความยินดีกับเซียวจ้านแล้วก็ชื่นชมเซียวจ้านด้วยค่ะรางวัลนี้คือนักแสดงผู้ทรงเสน่ห์ประจำปี 2020 นะคะก็มีกล่าวชื่นชมเซียวจ้านด้วยค่ะว่าเขาแสดงบทบาทที่ประทับใจผู้ชมนั้นครั้งแล้วครั้งเล่าแสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงที่หลากหลายของนักแสดงแล้วก็มีชื่นชมเซียวจ้านนะคะสำหรับในซีรีส์ที่เขาแสดงค่ะไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ Joy of Life นะคะบอกว่าในตัวละครที่เขาแสดงนะคะเป็นอะไรที่จริงจังและก็จริงใจต่อราชอาณาจักรค่ะรวมถึงในส่วนของ The Wolf ด้วยนะคะหมาป่าจอมราชันก่อนหน้านี้ค่ะช่วงวันที่ 24 นะคะทางหน้าของไปตู้ค่ะก็มีอัพภาพนี้นะคะคือไม่เห็นดวงตาค่ะเห็นแค่ช่วงปากช่วงจมูกนะคะแล้วก็มีไฟแค่นั้นเองค่ะกับข้อความที่บอกว่าภาพปริศนาช่วยทายซิว่าใครเอ่ยปี 2020 เขาพูดว่าหวังว่าปี 2021 จะราบรื่น ไปตู้อยากบอกเขาว่าเรื่องนั้นน่ะไม่ต้องห่วงแล้วนะ ก็ขอบคุณไปตู้ด้วยค่ะสำหรับการสนับสนุนเซียวจ้านด้วยนะคะปักกิ่ง Radio and Television News ค่ะก็มีสัมภาษณ์นะคะสั้นๆเซียวจ้านค่ะถามเร็วตอบเร็วนะคะรวมถึงเขียนเรื่องราวของเซียวจ้านในบทความในข่าวนี้ด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับในช่วงของการถามเร็วตอบเร็วค่ะก็มีคำถามกับเซียวจ้านหลายๆคำถามด้วยนะคะ คำถามแรกค่ะบอกว่าการได้สัมผัสชีวิตของตัวละครนั้นมีผลกับตัวคุณมากน้อยแค่ไหนเซียวจ้านค่ะก็บอกว่าผมก็คิดว่ามีอิทธิพลต่อลักษณะนิสัยในเวลาปกติของผมอยู่บ้างครับ มันทำให้ตัวคุณนั้นเติบโตขึ้นเร็วด้วยไหมคะเซียวจ้านก็ตอบนะคะบอกว่ามันทำให้ผมนั้นมากไปด้วยประสบการณ์ครับจริงๆแล้วมันก็เท่ากับว่าผมนั้นได้สัมผัสชีวิตที่แตกต่างกันออกไปครับเป้าหมายระยะยาวในการเป็นนักแสดงของคุณคืออะไร เซียวจ้านค่ะบอกว่าเป้าหมายระยะไกลแน่นอนว่าคือการได้ถ่ายทำผลงานที่ตัวเองนั้นชื่นชอบ แล้วก็ผู้ชมให้การยอมรับและผมคิดว่านี่คือเป้าหมายที่ยาวไกลที่สุดของผมครับ คุณมีชอบตัวละครตัวไหนบ้างแล้วก็คุณเข้ากับตัวละครตัวนั้นได้ยังไง เซียวจ้านตอบค่ะว่าไม่มีตัวละครตัวไหนที่ผมชอบมากที่สุดผมเป็นคนที่ใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันเช่นตอนนี้รับบทนี้ผมก็จะทุ่มเต็มที่ให้กับตัวละครตัวนี้ผมจะรักและทนุถนอมตัวละครตัวนี้มากๆครับแต่เมื่อเวลาที่ผมจะต้องรีบไปยังสนามรบถัดไปผมก็จะปล่อยวางเขาไว้แล้วก็ต้อนรับบทบาทใหม่ด้วยความกระตือรือร้นทั้งหมดที่ผมมี นั่นก็เป็นบทสัมภาษณ์ถามเร็วตอบเร็วจากเซียวจ้านนะคะ ทางด้านของ Tencent ค่ะก็มีอัพภาพนี้ของเซียวจ้านด้วยนะคะกับการอวยพรเทศกาลตรุษจีนปีใหม่ค่ะ นอกเหนือจากเซียวจ้านก็มีศิลปินหลายๆท่านด้วยกันนะคะ เซียวจ้านก็บอกว่าสวัสดีครับผมเซียวจ้านการกลับบ้านช่วงเทศกาลตรุษจีนเป็นเรื่องที่สำคัญวางแผนการเดินทางล่วงหน้า เคารพกฎจราจรอย่างเคร่งครัดเพื่อความปลอดภัยดูแลผู้สูงอายุเด็กหมั่นล้างมือสวมหน้ากากอนามัยอย่าเกียจคร้านการแจ้งข้อมูลสุขภาพนะครับมาที่สปอนเซอร์ของเซียวจ้านบ้างนะคะเจนโกลี่ค่ะก็มีกล่องแบบใหม่ออกมาแล้วนะคะ นี่ก็น่าซื้อน่ากินกันอีกแล้วล่ะค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้ค่ะทางด้านของโรสโอลี่นะคะก็มีอัพค่ะภาพกุหลาบสวยๆนะคะพร้อมกับคนขายหล่อๆแบบเซียวจ้านด้วยนะคะ ก็มีดอกกุหลาบหลากหลายรูปแบบให้เราเลือกกันค่ะพร้อมข้อความมาที่ว่าวันวาเลนไทน์คุณพร้อมหรือยังสำหรับช่อดอกกุหลาบให้คนพิเศษส่งมอบหัวใจของคุณให้ตรงเวลาปิดท้ายอัปเดตข่าวของเซียวจ้านในวันนี้ค่ะกับภาพ2ภาพของเซียวจ้านนะคะซึ่งก็น่ารักมากๆเลยนะคะวันนี้เซียวจ้านซีโอค่ะช่วงเวลา 17 นาฬิกากับอีก5นาทีนะคะก็อัพภาพเซียวจ้าน2ภาพนะคะภาพแรกค่ะเป็นภาพที่เซียวจ้านยืนชิลๆนะคะถ้าหากว่าย้อนเวลากลับไปคงจะจำกันได้นะคะว่าช่วงนั้นเราตื่นเต้นมากๆค่ะกับผมสั้นๆของเซียวจ้านแบบนี้นะคะเพราะว่าเซียวจ้านตอนนั้นอยู่ในช่วงเวลาของการถ่ายทำซีรีส์เรื่อง Eight Troops นั่นเองค่ะอีกภาพหนึ่งเป็นภาพที่เซียวจ้านนั้นถือเค้กนะคะพร้อมข้อความค่ะที่บอกว่าไม่มีแล้วหมดแล้วจริงๆก็มีอยู่แค่2รูปนี้แหละแล้วก็สอบชาร์ตในรอบ